สวัสดีครับผมกุลวิเชษฐ์บุญชาตาอาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะนะครับ EP นี้เป็น EP เริ่มต้นนะครับของ การพยากรณ์ดวงชะตานะครับของทีมชลบุรี FC นะครับเริ่มจากโค้ชเตี้ย สะสมพบประเสริฐนะครับ โค้ชเตี้ย เป็นคนเกิดวันที่ 10 ตุลาคม 2510 ตามข้อมูลนะครับตรงกับวันอังคารนะครับปัจจุบันนี้อายุจะ 54 ปีเต็มนะครับ การที่มาพยากรณ์โค้ชเตี้ย โค้ชสะสมนะครับเนื่องจากว่าเป็นโค้ชเวลาจะดูทำนายฟุตบอลนะครับต้องดูละเอียดมากนะครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะทีมไหนเป็นผู้แพ้นะครับเราต้องมาพยากรณ์กันว่าทีมไหนจะมีอิทธิพลในผลแต่ละแมตช์แต่ละเกมนะครับว่าใครจะแพ้และชนะนะครับหลักการของ พยากรณ์นะครับเริ่มต้นที่การพยากรณ์โหราศาสตร์ในเชิงการแข่งขันกีฬานะครับมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลองศาทิศทางของสนามแต่ละสโมสร ดวงประจำ จังหวัดนะครับแล้วก็สีเสื้อชุดในการที่ทีมสโมสรต่างๆที่ใส่นะครับรวมทั้งโค้ชนะครับก็ต้องมาพยากรณ์และที่สำคัญคือกัปตันทีม ของแต่ละทีมนะครับว่าดวงใครจะเหนือกว่ากันในช่วงที่มีการแข่งขันแต่ละแมตช์แต่ละเกมที่มาเจอกันนะครับเนื่องจากเราจะต้องดูดวงทั้งสองทีมนะครับดวง2กัปตันทีมวันนั้นถึงจะรู้ว่าใครมีภาษีดีกว่านะครับกัปตันทีมถือว่าสำคัญในการแข่งขันฟุตบอลหรือเกมกีฬาต่างๆนะครับยิ่งเล่นเป็นทีมแล้วต้องเน้นที่ตัวกัปตันทีมดวงชะตาวันเดือนปีพ.ศ.เวลาเกิดชื่อสกุลนะครับจะเป็นตัวหนุนนำทำให้ ฟุตบอล ทีมใดจะเป็นผู้ชนะอันนั้นก็ต้องมาพยากรณ์กันนะครับแต่การพยากรณ์ใน EP นี้นะครับเริ่มต้นจากโค้ชสะสมพบประเสริฐของทีมฉลามชลชลบุรี FC นะครับโค้ชเตี้ยนะครับเกิดวันที่ 10 ตุลาคม 2510 ตรงกับวันอังคารปัจจุบันนี้ อายุ 50 ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสยังเสวยจนถึงอายุ 54 ก็คือเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่ถ้าดูการพยากรณ์ก็คือดาวแทรกก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์แทรกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับจะอยู่ถึง วันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงของโค้ชเตี้ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มากมายนะครับหลังจากเดือนเกิดเข้าไปนะครับเพราะตอนนั้นตามนับตามอายุเกิดนะครับ อายุก็ 54 ปีย่างราหูเสวยราหูแทรกตรงราหูเสวยราหูแทรกนี้เอาไว้พยากรณ์หลังจากสิ้นปีนี้ก็ได้นะครับเอาแค่พยากรณ์ช่วงเดือนกันยายนนี้ในเดือนฮารุโหดของทีมฉลามชลแล้วก็อีกหลายๆทีมนะครับช่วงระหว่างจากเดือนกันยายนนี้นะครับช่วงนี้ต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยการทะเลาะการอุบัติเหตุอารมณ์จะร้อนนะครับจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับตัวเขาเองเขาจะรู้ดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวอังคารจะมาจรทับอาทิตย์เกิดของเขาที่ราศีกันนะครับ ดาวอังคารก็หมายถึงตัวบริวารนะครับเขาจะรู้สึกว่าไม่พอใจกับบริวาร บริวารจะเล่นไม่ถูกใจ หรือจะมีการบาดเจ็บของบริวารนะครับก็คือลูกทีมของสโมสรชลบุรีนะครับนักเตะสโมสรชลบุรี ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับ เมื่ออารมณ์หงุดหงิดนะครับก็จะทำให้เกมเสียนะครับ ใน 4 แมตช์ของเดือนกันยายนนี้นะครับพบกับ BG นะครับ ที่สนามตราดนะครับที่สนามจังหวัดตราด แล้วก็ไปเยือนนะครับกับเมืองทองที่สนามเขาพองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ล่องขึ้นอีสานนะครับไปเยือนหนองบัวพิชยะ แล้วก็ต่อด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับใน 4 แมตช์ในเดือนกันยายนนี้ เราจะรู้ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนใน 4 แมตช์นะครับเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ทีมฉลามชลไม่สามารถเตะในจังหวัดชลบุรีได้เพราะเป็นที่พื้นสีแดงของ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ต้องภาวนาและก็ต้องเชียร์กันนะครับ ทีมสาวกฉลามชลนะครับว่าโค้ชเตี้ยจะพาลูกทีมผ่านใน 4 แมตช์นี้ได้กี่แต้มก็ต้องติดตามหลังจากเดือนกันยายนไปแล้วเดี๋ยวมาพยากรณ์อีกทีนะครับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับในพื้นดวงมีดาวอังคารเด่น ดาวอังคารเกี่ยวกับเรื่องกีฬา เกี่ยวกับเรื่องวาจา เกี่ยวกับเรื่องคำพูดครับเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา มีศิลปะในการพูดครับดาวอังคารหมายถึงความขยัน ดาวอังคารหมายถึงความต้องการชนะนะครับ แล้วเขาเกิดวันอังคารด้วยทำให้โค้ชเตี้ยค่อนข้างมีพลัง และเหมาะกับด้านกีฬา ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารหมายถึงบริวารของเขาบริวารของเขาจะมีความฮึกเหิม มีความต้องการชนะนะครับเนี่ยเป็นจุดเด่นของโค้ชเตี้ยนะครับในการที่ อยู่เหมาะกับด้านกีฬาอยู่แล้วครับ การพยากรณ์นะครับ ตามหลักแล้วต้องใช้วันเดือนปีพศเวลาเกิด แล้วก็ดวงกัปตันทีม ดวงโค้ช สีเสื้อ สนามแข่งฮวงจุ้ยของสนาม และวันเวลาที่เตะนะครับ ถึงจะเป็นการพยากรณ์มาปะทะกันว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะ การพยากรณ์ครั้งนี้ แค่เฉพาะของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับว่าในช่วง ก่อนวันเกิดนี้เขาจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง ก็ต้องติดตามว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับโค้ชเตี้ยและทีมฉลามชลชลบุรี FC ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube อาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะ แล้วก็แฟนเพจนะครับ อาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะเช่นกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับ เป็น EP แรกของฤดูกาลฟุตบอล 2021 ถึง 2022 ในภาวะสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ของประเทศไทย สวัสดีครับ